วันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าวันนี้เอจะพาไปสัมภาษณ์นักธุรกิจหญิง100 ล้านนะคะที่เป็นเจ้าของโรงงานพื้นที่ 6 ไร่นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Infinite นะคะเกี่ยวกับจมูกบันไดนะคะบัว PVC นะคะ CFPVC ที่วงการก่อสร้างรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะท่านให้เกียรติรับสัมภาษณ์เพราะว่าท่านก็เป็นคู่ค้าของ NIA เป็น vendor ของทางนะคะก็เลยว่าวันนี้ไหนๆก็สภาวะแบบนี้ก็อยากจะเอากำลังใจมาฝากกับผู้ประกอบการที่กำลังดำเนินธุรกิจนะคะนักธุรกิจแกร่งคนนี้นะคะใช้ชีวิตเดินทางมาเกือบ 30 ปีนะถึงประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ณตอนนี้นะไม่ใช่ว่ามันทุกอย่างมันจะผ่านไปได้โดยด้วยกลีบกุหลาบทุกคนก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็มี mindset ที่แข็งแกร่งนะเพื่อที่จะนำพาตัวเองแล้วก็นำพาธุรกิจไปสู่ผลสำเร็จค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตา
สวัสดีค่ะน้องเอ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากคุณตานะคะเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้านะคะที่ในวงการก่อสร้างรู้จักกันในแบรนด์ของ Infinite นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ช่วงโควิดแล้วก็ทำธุรกิจมากี่ปีแล้วพี่ตาจ๋า
ตอนนี้ประมาณ29 ปี
29 ปีนะคะแล้วก็ในวงการก่อสร้างก็เป็นที่รู้จักแล้วในนามของว่าพี่ตานี่คือมีทั้งพวกจมูกบันไดกุยเชิงบัวเชิงผนังนะคะบัวผนังแล้วก็ที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นจมูกบันไดใช่ไหมคะตัวนี้
ค่ะ จมูกบันไดกับบัวเชิงบัวเชิง
ก็จะมีขายทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็วงการที่เป็นเอกชนทั่วๆไปนะคะก็ไหนๆก็อยากจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์พี่ตาว่าทำไมถึงมาทำจุดนี้แล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะพี่ตาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรมาจ๊ะเริ่มแรก
เริ่มแรกนะคะพี่ตาก็คือจบการศึกษาปุ๊บพี่ตาก็สมัครเป็นเซลล์สมัครเป็นเซลล์ตรงนั้นจุดมุ่งหมายก็ยังไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรมากมายนักแต่ว่าการเข้าไปเป็นเซลล์นี่มันต้องมีเลือดนักสู้ซึ่งเราเองก็ประเภทแบบไม่เลือกงานจบมาก็ไม่อยากเป็นภาระคุณแม่คุณพ่ออยากจะทำงานอะไรก็ได้ในเมืองใหญ่ในเมืองหลวงใช่ไหมอยากจะเติบโตในเมืองหลวงก็เลยแบบว่าตัดสินใจเข้าไปสมัครงานก็เขาก็ตอบรับก็ทำมาได้ระยะหนึ่งก็มีคนมาทับทามก็ย้ายไปอยู่ในนามแบรนด์ของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
Safe Trade ซึ่งก็เป็นของอจก.
ค่ะ
Ideal Product
ทำเกี่ยวกับอะไรคะตอนนั้นที่นั่นนะคะ product สินค้า
เกี่ยวกับตัวจมูกบันไดเป็นหลักเลยค่ะจมูกบันไดแล้วก็บัวเชิงผนังที่เป็น
อ๋อ ค่ะ
อลูมิเนียม
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็วิ่งหน่วยงานราชการเป็นหลักแล้วก็
อืม
คือโรงเรียนทั่วประเทศโรงพยาบาลทั่วประเทศธนาคารทั่วประเทศ แล้วก็ศาลากลางทั่วประเทศอบต.ทั่วประเทศ
อ๋อ ค่ะก็คืออยู่ในตำแหน่งของการแบบวางสเปคโครงการเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นของเอกชนด้วยเป็นตึกสูงคือของเรานี่จะเน้นขายตั้งแต่ทาวน์เฮาส์ยันกระทั่งตึกสูง
อื ม ค่ะ อื
แล้วก็แต่เน้นหนักไปที่หน่วยงานราชการแรกแรกเริ่มนะคะ
มค่ะ เป็นเซลล์อยู่กี่ปีครับพี่ตา
ประมาณสัก4 ปีได้
4 ปีอะไรคือจุดเปลี่ยนครับพี่
ก็ในระหว่างที่ทำงานใช่ไหมคะก็มีหนุ่มมาจีบ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> มีหนุ่มมาจีบและหนุ่มคนนี้ก็เป็นหนุ่มไฟแรงที่ตัวเขาไม่ใช่นักขาย แต่ว่าก็มีแนวคิดมีความคิดที่ว่าคุณจะเป็นเซลล์แบบกินเงินเดือนมันก็ไม่ร่ำรวย
ค่ะ หลงรักผู้ชาย่
ใช หลงรักผู้ชายแล้วก็เชื่อฟัง <laughs> เชื่อฟังแล้วก็เชียร์ว่าตาเราจะต้องอย่างนั้นนะเราจะต้องอย่างนี้นะ
เออเออ
ก็เริ่มมาจากการที่แบบว่าขายเล็กๆน้อยๆก่อน
อ๋อค่ะ
คือเหมือนกับว่าขายตรงกับลูกค้านะ แต่ตัวเองก็ยังอิงอยู่ในบริษัทนะแต่มาลองชิมลางกับลูกค้า
อืมค่ะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี
อันนี้แบบมันมีแบรนด์เยอะแต่เรารู้สึกว่าเราอินกับ product อะไรอะคะ
ใช่ เพราะว่าสินค้าตามันต้องประมาณ 100กว่าตัว
ใช่
แต่ในจุดกำเนิดที่ทำให้เราได้มามีทุกวันนี้นั่นคือจมูกบันได
ใช่ค่ะ
จมูกบันไดในที่นี้ก็หมายความว่ามีทั้งจมูกบันไดใช่ค่ะ
อ๋อจมูกจมูกบันได
ตัวจมูกเป็นหลักก็คือจมูกในที่นี้ก็ถูกแตกย่อยเป็นจมูกทองเหลือง
อืมอืมค่ะ
จมูกอลูมิเนียม จมูก PVC แล้วก็จมูกมาเพิ่มมาเป็นจมูกสเตนเลส
อืม
แล้วก็รองลงมาตรงนั้นก็คือบัวอลูมิเนียมบัว
อืม ค่ะ
PVC ทั้งหมดที่เป็นประเภทบัวแล้วก็บัวกระเบื้องยางด้วย
งั้นขอถามเลยค่ะมูลค่าของธุรกิจนี้ประมาณเท่าไหร่คะพี่ตา
ค่ะ ต่อปีใช่ไหมคะประมาณ100กว่าล้านค่ะ
ใช่ค่ะ นั่นหมายความว่าเรากำลังนั่งคุยกับนักธุรกิจร้อยล้านใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะจะใช้คำพูดนั้นก็ได้นะคะ
นะคะ ช่วงที่พี่ตาทำธุรกิจเนี่ยมีอุปสรรคบ้างหรือเปล่าพี่
มีค่ะจริงๆว่าพี่จะมาถึง100
ค่ะ
ล้านก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะมาจากหลัก10กว่าล้าน แล้วก็หลัก30กว่าล้าน แล้วก็หลัก60กว่าล้าน แตะมาเรื่อยๆนะคะเป็น80กว่าล้าน
ค่ะ
แล้วก็มา90กว่าล้าน แล้วก็มาเป็นหลักร้อยล้าน แล้วก็100กว่าล้าน
อื มค่ะ
นะคะ ก็คือค่อยๆเพิ่มนะคะไม่ได้ว่าปุ๊บปั๊บแล้วจะมาเป็น100 กว่าล้านเพราะสินค้าของเราเป็นสินค้าเล็กๆเป็นสินค้าที่ถ้าคนไม่ศึกษาไม่ใส่ใจจะไม่รู้จักด้วยครับซ้ำว่าสินค้าอะไร
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าในมุมที่คนไม่รู้จักแต่คุณหารู้ไหมว่ามันก็ทำคุณค่าแล้วก็คุณประโยชน์ให้กับ ทางเรามากมายก่ายกองนะคะคือคู่แข่งเราก็มีไม่เยอะมากในตรงนั้นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วช่วงที่พี่ตาทำเนี่ยมันเคยมีวิกฤตแล้วพี่ตาผ่านไปได้ยังไงอะคะพี่
ตรงวิกฤตตรงนั้นใช่ไหมคะคือพี่เนี่ยเป็นเลือดนักสู้ไม่มีคำว่าแพ้สำหรับผู้หญิงคนนี้ไม่เคยคิดที่ยอมแพ้และไม่เคยคิดที่จะท้อถอย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม อืม
คิดแต่ว่าฉันจะต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อครอบครัวเพื่อครอบครัวเพื่อพนักงานแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นตาคิดเพื่อคนอื่น ไม่เคยคิดอะไรเพื่อตัวเองเลยตัวเองเนี่ยจะสุดท้ายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อพนักงานบางครั้งมันจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะมันจะหมดหน้าตักแล้วนะ
อืม อืมค่ะ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยกลัว
ค่ะ
ผู้หญิงนี่กล้าเสี่ยงกล้าสู้ เพราะว่าการที่เรากล้าเสี่ยงกล้าสู้เรามาจากศูนย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เรากล้าเสี่ยงกล้าสู้
อืมค่ะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่จะสูญเสีย มันมีแต่ได้รับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนมีความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจพี่ตาว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
ได้ยินข่าวไว้ว่าพี่ตาทำโรงงานด้วยในฐานะที่ก็เป็นคู่ค้าของพี่ตามาเป็น vendor กันมา5ปีละ
ค่ะ
ก็อยากจะชวนไปดูโรงงานว่าโรงงานอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็เผื่อจะได้รู้สินค้าเพิ่มเติมนะคะอยากจะให้พี่ตาทิ้งท้ายให้เป็นแรงบันดาลใจกับคนรุ่นใหม่ว่าเราท้อแท้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไปไม่ได้พี่ตามีวิธีคิดยังไงในการแบบว่าดึงตัวเองขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นคนที่คือตั้งมั่นมุ่งมั่นแล้วก็คือไม่มีคำว่าแพ้อยู่ในสมองเลยเราต้องคิดว่าเราต้องทำได้เราต้องทำได้พรุ่งนี้ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าเราต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องคิดอย่างนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้อะไรมันจะดีถ้าเราคิดบวกอ่ะพูดง่ายๆว่าคิดบวกแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงแต่เราก็คิดบวกว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นได้กับเราเสมอมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยต่อสู้แล้วก็เขิมนะคะแล้วก็ลูกน้องเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีที่ทำให้พี่ตาเติบโตมาได้ทุกวันนี้เขาจะคอยคิดคอยทำว่าพี่ตาคะนี่สินค้าตัวนี้น่าขายนะคะพี่ตาค่ะเขาจะพยายามผลักดันพี่ต้องขอบคุณของเขาจริงทีมงานของฝ่ายขายตรงนี้ที่คอยช่วยพี่แล้วก็ฝ่ายออฟฟิศทุกๆแผนกส่งของด้วยอะไรด้วยนะคะ
แต่ละกลุ่ม ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนะการประสบความสำเร็จของพี่ตาผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเหล็กแห่งวงการก่อสร้างนะคะธุรกิจหนึ่งธุรกิจไม่ได้เติบโตมาจากคนคนเดียวนะคะแต่ต้องเกิดมาจากใจนะใจของผู้ก่อตั้งที่รักที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ2บวกกับมีคู่ชีวิตหรือครอบครัวที่อบอุ่นนะคะช่วยกันผลักดันให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นนะแล้วก็3ทีมงานนะ vendor แล้วก็คู่ค้าทั้งหลายนะคะร่วมกันไปเป็นทีมนะคะเราถึงจะประสบความสำเร็จนะคะฝากไว้สำหรับใครที่ท้อใจนะไม่เพียงคุณเท่านั้นที่รู้สึกท้อแท้ใจนะทุกๆคนที่ทำธุรกิจเขาก็ท้อแท้ใจแต่จงหาหลักยึดที่จะให้คุณเติบโตไปได้นะว่าคุณไม่ใช่คนคนเดียวนะที่อยู่บนโลกนี้แต่ยังมีคนที่รักคุณแล้วก็คนที่คนรักประคับประคองให้ความอบอุ่นกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจนไปถึงเป้าหมายความสำเร็จแล้วก็จะผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันค่ะพบกับความรู้ดีๆกับโค้ช AA Yes ที่ใช่ในบ้านคุณในคลิปถัดไปค่ะ